สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกมอ่า Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี่เป็นเกมของเครื่องอมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร ก็คือจะมาเปลี่ยนอาชีพให้ตัวผู้หญิงเรานี่ ตัวนี้นะตัวนี้เห็นป่ะสองตัว คือตัวผู้หญิงเนี่ย มันจะมี M R I N ก็คือ W I T เนี่ยนะนี่นี่นี่เห็นป่ะ เอาเอาไอ้ อิน เป็นหลักเนี่ยทั้งสองตัวเลย คือตัวนี้เปลี่ยนมาก่อนแล้ว แล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนตามก็คืออาชีพอ่านักอะไรนะนักร้องนางรำอ่ะเนี่ย ตอนนี้มันเลเวลสี่สิบเก้าแล้วไง เออเราก็เลยว่าจะเปลี่ยน ตายก็หลายที <laughs> เออ แล้วคือถ้าเวลนะเออมันจะต้องเท่าไหร่อันนี้ลืมไปแล้ว อินน่ะ มันจะเปลี่ยนได้ได้สองครั้งก็คือตอนเลเวลอ่าสิบห้าทีหนึ่งแล้วเปลี่ยนตอนสามสิบทีหนึ่ง แต่เราอ่ะเพิ่งอ่าเลเวลขั้นแรกนะ แต่คือมันจะต้องสามสิบมั้งเออ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยแต่จริงๆแล้วผมว่าจำไม่ผิดหรอกสามสิบถ้าเก็บเวลมาเรื่อยๆ แล้วไม่ถึงตัวอ่าอินเนี่ยไอตัวที่เรียกคินว่าอินเนี่ย มันจะได้ ถ้าไม่ถึงสามสิบเราก็จะเตะมันทิ้งนะครับ แล้วเราจะต้องไปไหน ก็ไม่ไม่ต้องไปไหน เปลี่ยนได้เลย ไปไปนี่เออ ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องอ่าไปที่อ่าค่ายทหาร เออ ลืมไป นานๆเปลี่ยนทีงานเลยลืม คือเห็นอยู่ว่างๆไง เราก็เออเปลี่ยนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเวลจอ เพราะว่า อ่า ไอ skill ใหม่เราอะ skill ไอตามานอะไรอะเลเวลเก้าแล้ว เป็นคลาส นี่นางรำให้หมดเลย เพราะเรามันไม่ไม่ใช่สายต่อสู้นะ ถ้าต่อสู้จริงๆอ่ะ ผมจะเอา อ่า พลมาเบ้า พลมาเบ้านะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ค่อยๆทำเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นนางรำอ่ะ มันจะเพิ่ม เอ ที อาร์ สิบ อินอีก สามสิบ อ่า สปรินต์ ยี่สิบห้า หลักๆอ่ะ เอาแค่เนี้ย สปรินต์กับ อ่า อิน เนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ เป็นไร จะได้ช่วยฮิว โอเค ออกไปก่อน สวยสวยอย่างนี้สวย นี่ เราดูเนี่ย เห็นป่ะว่า อินของเราอ่ะ มันเท่าไหร่ คือน้อยกว่าตัวนี้นะ แต่มันก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ อ่ะ เออ โอเค มาเปลี่ยนตัว เพราะว่าตัวพวกเนี้ยมัน ถ้าเป็นพวกผมเวลอีกมาอีกทีเป็นสายมาเบา มันก็จะต้องเวลขั้นต่ำอ่ะ ห้าสิบ เอ่อ ไม่ใช่ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้มั้ง โอเค แล้วถามว่า อ่า ทำทำไมตั้งสามตัว คือก็ตอนจะเปลี่ยนคลาสเนี่ย เลือก อ่า เวลอยู่อ่ะ นะ เราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เผอิญว่ามันได้มาสองตัว โอเค เปลี่ยนเลย เนี่ย แล้วคือตัวของเราเนี่ย มันมีคลาสอ่ะ มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะ ผมเปิดเล่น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 เรื่อยๆ มันก็ได้มานะ เนี่ยอย่าง อ่า ท่านมาเบ้าอ่ะ ผมก็ได้มาเยอะอยู่นะ แต่เราอ่ะยังไม่รีบเปลี่ยน เพราะจริงๆอ่ะเขาให้เปลี่ยนตั้งแต่เวลสิบห้าแล้ว แต่ถามว่า ถ้าเราเดี๋ยวนี้นะ อืม ตอนเก้าสิบอ่ะ ต้องคูณเข้าไปอีกก็คือ อ่า สี่สิบห้า เจ็ด อ่า เจ็ดสิบห้า แอทแทก นะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า แล้วถ้าเป็นเวลหกสิบ จะต้อง อ่า เลเวลแปดสิบห้ามั้ง แปดสิบถึงแปดสิบห้า แล้วก็ ต่อไปก็เป็น อ่า เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย มันอีกนาน ผมเลยไม่ค่อยคิดอะไรนะ เนี่ย อ่า ทหาร อ่า พล ตาพล ตาพลม้า คือผมยังได้น้อยอยู่เลย ได้แค่ สามารถเอง ถ้าใช้ธนูมาเบาใช่ไหม มาเบาก็ ใช้ธนูเก่ง นะ แต่ผมมาตัวผมไม่ได้ไปวอหรอก ถึงจะไปก็อาจจะไปแบบเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะไปแบบ ให้ดูเล่นๆ ต่อไปก็เนี่ย แล้ว ที่มาเปลี่ยนเวลเนี่ย ขั้นต่อไปอ่ะ การนับ เอาอีกตัวหนึ่ง เพื่อจะให้มันลงให้ให้มันครบไง คือจริงๆอ่ะ ผมก็ อ่าจะ อัพอะไรก็ได้นะ แต่คือเราค่อยๆทำดีกว่า จะได้ดูด้วย นะ คุณน่ะจะได้ดูด้วย จริงๆอ่ะผมยังไม่อยากเปลี่ยนหรอก เพราะว่า ผมเสียดายไง แต่เสียดายจะเสียดายทำไมอ่ะ เออ ช่างมัน <laughs> แบบหนึ่ง ครบไหม ดูไอ้นี่ อ่า ค่าก่อน นี่ ดู ห้าสิบเก้า เจ็ด อ่า หกสิบเจ็ด เวล เยอะไหม อ๋อ เวลมันต่างกันมาก ตัวนี้ก็ไม่ค่อยต่าง ก็เนี่ยมันมีความต่างนะ บางทีตัวเนี้ยมีสปอ่า สปรินต์ นะ เจ็ดสิบเอ็ด อ่า อิน ห้าสิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ผมว่าก็โอเคนะ แต่ถามว่าตัวเนี้ย มันจะใช้ได้นานไหม คงไม่ได้นาน เพราะว่า คือผมก็ใช้ไปก่อนแหละ แล้วถ้าเลเวลเก้าสิบกันไปแล้ว แล้วมีเลเวลร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเนี่ย คือผมก็ต้องกลับมาคิดอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ฉันจะเอา อ่าทหารเนี่ย เมื่อเวลคุณสูงแล้วเนี่ย คือผมก็ต้องอยากได้ตัวเก่งใช่ไหมล่ะ เออ เลยใช้ตัวพวกนี้ใช้ไปก่อน เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าผมไม่รีบเวล อ่า ไปเก็บของอะไรเงี้ย คือมันต้องเก็บอะนะ อย่างไอ้ท่าเนี้ย ผมก็เพิ่งได้มา ไอ้ท่าตามาเนี่ย ผมก็ยังเก็บเวลอยู่เนี่ย เพิ่งจะได้เนี่ย ฟุกเนี่ย มันฟุก เหลืออีก อีก อ่า หมื่นห้า ก็จะได้เวลสิบแล้ว แต่เราก็ยังไม่รู้ว่า อ่า skill ของเราอ่ะ เนี่ย เห็นป่ะ บางอย่างท่าโจมตีเนี่ย แล้วเราก็กดดูมันต้องใช้อะไรมั่ง ใช้คัมภีร์อะไรมั่ง ใช้ อ่า อะไรอ่ะ อุปกรณ์เพิ่ม อ่า จากการหลอมรวมอะไรอย่างเงี้ย คือมัน มัน มันหลายอย่างนะ บางทีบางตัวมันต้องใช้ไง ผมก็เออ ยังเนี่ย ยัง อย่างท่าเนี้ย ที่เราใช้บ่อยอ่ะ เราก็ต้องหาละ แล้วหาตัวไหนอ่ะ เราก็ดูนั่งดูก่อน แล้วก็ทำ โอเค โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน